ขบวนต่อไปจะเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกศูนย์นะครับ
โปรดทราบนะครับสำหรับขบวนรถเข้าจอดเทียบชานชาลาที่สองนะครับจะเป็นขบวนรถเที่ยวล่องนะครับจากสถานีน้ำตกปลายทางสถานีธนบุรีนะครับ ท่านผู้โดยสารรอขึ้นขบวนรถชานชาลาที่สองเลยนะครับ โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับขณะนี้ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองหกศูนย์นะครับจากสถานีน้ำตก ปลายทางสถานีธนบุรีนะครับกำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบชานชาลาที่สองนะครับ สำหรับท่านผู้โดยสารที่รอกับขบวนสองหกหนึ่งจากกรุงเทพหัวหินนะครับรอก่อนนะครับไม่ใช่ขบวนนี้นะครับ
นะครับ วันนี้ได้คุณปู่นะฮะ สองหกศูนย์วันนี้ล่าช้าไปห้าสิบนาทีนะฮะ ก็ตามหลังขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์มาติดๆนะฮะ เป็นปู สี่ศูนย์หนึ่งหก นะครับ วันนี้เข้าชานชาลาสองนะฮะ